เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมีข่าวมาอัปเดตจากประกันรายได้ยางพารานะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ โดยได้อัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับการทยอยโอนเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้ยางเฟส3และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ วันนี้ทางการยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือธ.ก.ส.เพื่อทำการทยอยโอนเงินในวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ทางธ.ก.ส.จะทำการทยอยโอนเงินในส่วนของงวดที่ 1 งวดที่ 2 และงวดที่ 3 เดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคม 2564 ที่ตกค้างนะคะและงวดที่ 4 มกราคม 2565 ที่เป็นงวดปัจจุบันรายละเอียดตามภาพนะคะโอนรวม 427,278 รายรวมเป็นเงิน 385,635,059.48 บาทนะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะรอบที่ 1 นะคะตุลาคม 2564 ครั้งที่ 7 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ประกอบด้วยเกษตรกรเจ้าของสวนยางและกรีดเอง 6,694 ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียวนะคะ 708 ราย คนกรีดอย่างเดียว 1,013 ราย รวมนะคะ 8,415 ราย รอบที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ครั้งที่ 7 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ประกอบด้วยเกษตรกรเจ้าของสวนยางและกรีดเอง 6,689 ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียวนะคะ 706 ราย คนกรีดอย่างเดียว 1,013 ราย รวมทั้งสิ้น 8,408 ราย รอบที่ 3 ธันวาคม 2564 ครั้งที่ 5 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 เกษตรกรเจ้าของสวนยางและกรีดเอง 6,187 ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียว 813 ราย คนกรีดอย่างเดียว 1,066 ราย รวมทั้งสิ้น 8,066 ราย รอบที่ 4 นะคะ มกราคม 2565 ครั้งที่ 1 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 เกษตรกรเจ้าของสวนยางและคนกรีด 299,863 ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียวนะคะ 132 ราย คนกรีดอย่างเดียว 58,271 ราย รวมทั้งสิ้นนะคะ 413,266 ราย อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการทยอยโอนเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้ยางเฟส3นะคะ ธ.ก.ส.จะทยอยโอนในวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 งวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 และงวดที่ 4 อัปเดตล่าสุดนะคะ 9 กุมภาพันธ์ 2565